ครับ สวัสดีครับเพื่อนๆครับ ก็ยินดีต้อนรับนะครับกลับเข้าสู่สถานี YouTube ประจำวันนะครับ กับช่องทีเด็ดฟุตบอลคนอยู่กับเจ้าบายน้ามูมูนะครับ วันนี้ก็วันอังคารที่ 12 พฤศจิกายน 67 นะครับ ตอนนี้ก็เวลาประมาณ 5 โมงกับ 7 นาทีนะครับ ยังไงวันนี้ก็ต้องขออภัยนะครับที่ว่าคลิปสรุปผลแล้วก็คลิป ราคาประจำวันเนี่ยมาช้านะครับ เพราะว่าเมื่อเช้านี้ก็น็อก <laughs> สัตว์อยากแก้ไข้แล้วก็น็อกนะครับ แต่ว่าผมก็ทำให้อยู่แล้วนะครับ มาช้าหน่อยแต่ก็มานะครับ เมื่อคืนนี้ฟุตบอลมีแต่ลีกเล็กๆ ลงทำการแข่งขันนะครับ โดยที่หน้าช่องแล้วก็กลุ่มไลน์สมาชิกเมื่อวานนี้ แก้เหงาแก้เครียดกันด้วย ฟุตบอลสกอร์สูงในไทยลีกนะครับ ก็เป็น เมืองทองนะครับ เจอกับ นครปฐม เครียดหนักกว่าเก่า <laughs> ลุ้นระทึกมากครับเมื่อวานนี้นะ ใครไม่ได้ดูนี้ต้องบอกเลยว่ามันเป็นคู่ประวัติศาสตร์ ฟุตบอลไทยแล้วก็เป็นหนึ่งเดียวในโลกเลยนะ เมื่อวานเนี้ย คือมันมีอะไรมากมายหลายอย่างครับมาต้องไปดูกันนี่โปรโมทให้เลยนะต้องไปดูกัน ก็มันมามันในช่วงท้ายนี่แหละนะครับช่วงที่ดราม่าบังเกิดเนี่ยมันบังเกิดในช่วงแค่ช่วงท้ายเกมช่วงต่อเวลานี่แหละนะครับ อ่ะทีนี้เราไปสรุปผลคู่อื่นกันนะครับ ในโรมาเนียซูเปอร์ลีกเมื่อวานนี้นะครับ ก็ปรากฏว่าบอลต่อทั้งสองคู่เข้านะครับ ไม่ว่าจะเป็นปิโตลูโปเอสตินะครับบุกไปเอาชนะกอเรียบูชัวไป1-0นะครับแล้วก็คู่ดึกเซบาคูก็บุกไปเอาชนะโอเตลุนกาลติไป 1-0 นะครับ บอลโรมาเนียเนี่ย ถ้าใครอยู่สูงเนี่ยโหอย่างหนาวเลย <laughs> มันออกต่ำตลอดเลยนะบอลน่ะแต่ว่า อย่างว่าครับ มันก็ต้องมี ดูในเรื่องดูในรายละเอียดนะเนาะเราจะไปกาแต่ต่ำอย่างเดียวมันก็ใช่ที่ใช่ไหม ในอังกฤษคอนเฟอเรนซ์ลีกใต้นะครับเมื่อวานนี้ เวสตันซูเปอร์นะครับก็บุกไปเอาชนะเฮลเมลเฮมสตรีทไป1-0 ในขณะที่ เซกุนด้า2สเปนครับก็มาตามคาดครับ ฟุตบอลราคาแปลกนะครับ เดปอร์ติโวลาคอรุนยาครับทีมอันดับ18เนี่ย เป็นต่อเออีบาถึงครึ่งลูกนะเมื่อวานนี้แล้วก็ทำได้ครับเอาชนะไป1-0นะครับ ในเดนมาร์กดิวิชั่น1นะครับฮิลลีล็อกก็ทำได้แค่เสมอกับโฮโบไป 2-2 นะครับ อิตาลี C1A เมื่อวานนี้ปาโดวาเฉือนเอาชนะโนวาล่าไป2-1 ในขณะที่อาร์เมเนียพรีเมียร์ลีกนะครับ อูลัสตูนะครับก็บุกไปพ่ายให้กับ FK แวนไปถึง1-3 นะครับโอ้โห แล้วก็ไทยแลนด์พรีเมียร์ลีกนะครับเมืองทองก็เอาชนะนครปฐมยูไนเต็ดไป3-1นะครับ ใครที่คิดว่าเมืองทองเนี่ยโดนกลบฝังไปแล้วเนี่ยต้องบอกว่าตื่นมายิ่งกว่าถูกรางวัลที่1อีกนะ สุดๆนะครับทั้งสกอร์สูงทั้งบอลต่อทั้งทุกอย่างมันเกิดในช่วงทดเวลาบาดเจ็บ <laughs> ผมบอกอย่างนี้แล้วกันนะครับ ประมาณนี้นะครับ ส่วนค่ำคืนวันนี้เนี่ยเป็นฟุตบอล ลีกน้อยๆแหละครับฟุตบอลถ้วยเล็กๆในเกาะอังกฤษนะครับแล้วก็ในสกอตแลนด์นะครับ นอกนั้นก็ไม่มีครับนี่เป็นเก็บตกแล้วเพราะว่ากำลังจะเข้าสู่โปรแกรมทีมชาติแล้วนะครับ ก็ลงเตะวันที่14นะครับเดี๋ยวยังไงเดี๋ยวถ้ามีเวลาผมจะ เอาโปรแกรมมาให้ดูกันก็น่าดูนะมันจะเป็นในฟุตบอลยูฟ่าเนชั่นลีกนะ แล้วก็คัดเลือกฟุตบอลโลกนะครับ คืนนี้นะครับในอังกฤษจอห์นสโตนเพนโทฟี่นะครับเดี๋ยวเราไปไล่เรียงกันดู เตะพร้อมกันหมด มีตี 2กับตี 2:45นะครับแต่ส่วนใหญ่เนี่ยเตะตี 2นะ มีตี 2:45อยู่แค่4คู่นะครับเดี๋ยวเราไปค่อยๆดูกันนะครับ ในรอบตี 2นะครับ วีคอมวันเดอร์เลอร์วันนี้เล่นในบ้านเป็นต่อคาวเล่นะครับ1ลูกนะครับ วอลซอเล่นในบ้านเป็นต่อชูบิลี่ครึ่งลูก ลินคอนซิตี้นะครับ ก็เล่นในบ้านเป็นต่อแมนซิตี้ U21 นะครับครึ่งควบลูกนะครับสต็อกปอร์ตเล่นในบ้านเป็นต่อทรานสเมียโลเวอร์ครึ่งลูก เลดดิ้งนะครับเล่นในบ้านเป็นต่อนิวพอร์ตเคาน์ตี้ครึ่งควบลูก แล้วก็วีแกนแอตแลนติกครับเล่นในบ้านเป็นต่อนอตติงแฮมฟอเรสต์ U21 ลูกควบลูกครึ่งนะครับ นอตแทมตันนะครับเล่นในบ้านเจอกับเบอร์ตันอันเบียนนะครับราคาเหม่อๆนะครับ สตีฟเนตเล่นในบ้านเป็นต่อจินลิงแฮมครึ่งควบลูกนะครับ ชาลตันแอตแลนติกเล่นในบ้านเป็นต่อบรอมลี่นะครับครึ่งควบลูก แบล็กพูลครับจะบุกไปต่อฮาโลเกตทาวครึ่งควบลูก เลตันโอเลียนครับบุกไปต่อมิตันคินดอนนะครับปอปา น็อตเคาน์ตี้เล่นในบ้านเป็นต่อเลสเตอร์ U21 นะครับลูกควบลูกครึ่ง เชสเตอร์ฟิลด์นะครับเล่นในบ้านเป็นต่อกริมสบี้ทาวครึ่งควบลูก มอร์แคมป์เล่นในบ้านเป็นต่อคาร์ไลส์ปอปา ซัลฟอร์ดซิตี้ครับเล่นในบ้านเป็นต่อวูฟแฮมตัน U21 ลูกควบลูกครึ่ง บาโลนะครับเล่นในบ้านเป็นต่อแอสตันวิลล่า U21 ครึ่งควบลูก เล็กซ์แฮมนะครับจะบุกไปต่อพอร์ตเวลราคาเสมอ ฮัตเดอร์ฟิลด์ทาวน์นะครับโอ้โหต่อแพงมากครับ เล่นในบ้านเป็นต่อแมนยู U21 ลูกครึ่งควบ2เลยนะครับ แล้วก็โบตันครับเล่นในบ้านเป็นต่อฟลีตวูดทาวน์1ลูก ปิดท้ายด้วยโคเชสเตอร์นะครับ เล่นในบ้านเป็นต่ออาร์เซนอล U21 ครึ่งลูกนะครับโดย4คู่สุดท้ายเนี่ยเตะตี 2:45 นะครับพอร์ตเวลเล็กแฮมนะครับฮัตเดอร์ฟิลด์แมนยู U21 โบตันฟลีตวูดทาวน์โคเชสเตอร์อาร์เซนอล U21 4คู่นี้นะครับเตะตี 2:45 นะครับ ในขณะที่สกอตแลนด์เบลชาเลนจ์คัพนะครับ ก็มีอยู่3คู่นะครับเซซะว่าเวลาเดียวกันครับตี 2:40 นะครับ ไอยูไนเต็ดจะบุกไปต่ออีส คิวไบนะครับครึ่งควบลูก ลิฟวิงสตันครับเล่นในบ้านเป็นต่อกรีนอกมอร์ตันนะครับครึ่งลูก แล้วก็ดันเฟิร์มลินครับเล่นในบ้านเป็นต่ออาลัวแอตแลนติกครับครึ่งควบลูก เพราะงั้นก็ วันนี้ แม่บอลมัน ไม่น่าวิเคราะห์วิจารณ์นะเอาตรงๆแต่ว่าเดี๋ยวก็จะหาให้นะครับ <coughs> อาจจะหลีกเลี่ยงไปในฟุตบอลสกอร์ก็ได้ นะครับเดี๋ยวดูอีกทีเดี๋ยวผมดูเนื้อหาอีกทีเนาะ แต่ยังไงก็มาตามนัดครับมาสรุปผลแล้วก็ อัปเดตราคาล่าสุดให้นะครับยังไงก็ เพื่อนๆที่เข้ามารับชมรับฟังครับไม่ว่าจะเป็นเพื่อนๆเก่าหรือเพื่อนๆใหม่นะครับท่านใดที่ยังไม่ได้กดติดตามนะครับ ก็สามารถกดติดตามได้นะจะได้มี ข้อมูลไว้นะครับเชื่อไม่เชื่อนี่อีกเรื่องหนึ่งนะครับแต่ว่ายังไงผมพยายามหาเนื้อหาหาข้อมูลมาให้นะครับกดแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งให้มันสั่นนะไม่งั้นก็บางท่านบอกว่า นะ ไม่เห็นคลิปมันค่อยขึ้นเลยก็ต้องกดกระดิ่งอะครับเวลาผมลงคลิปปุ๊บมันก็จะแจ้งเตือนไปที่ หน้าจอโทรศัพท์หรือหน้าจอคอมของเพื่อนๆน่ะเนาะ ส่วนท่านไหนนะครับที่ ไม่พลาดนะครับอยากได้รับข้อมูลได้ทัศนะนะครับ เวลาผมวิเคราะห์วิจารณ์หรือลงหน้าช่องหรือว่า เป็นทัศนะในกลุ่มเนี่ยก็สามารถแอดไลน์มาสมัครสมาชิกกันได้ครับก็ไม่พลาดแน่นอนนะครับ แอดมาได้ที่ LINE ID นะครับ ทีเด็ดนะมูนะครับ TDET นะครับ NAMOO นะครับเนี่ยประมาณนี้นะครับอันนี้สำหรับ ท่านที่สะดวกพิมพ์นะพิมพ์แอดไลน์เพื่อนเนี่ยส่วนท่านที่ไม่สะดวกครับ ชอบส่อง <laughs> ชอบสแกนนะครับสแกน QR code Line เนี่ยก็ผมแปะให้ที่หน้าช่องนะครับ ก็สามารถไปสแกนได้ครับประมาณนั้นนะครับ เดี๋ยวดูอีกทีแต่คิดว่าน่าจะมีมาแก้เหงากันแหละนะครับ ยังไงก็ฝากติดตามคลิปต่อๆไปด้วยแล้วกันนะครับก็โชคดีทุกท่านครับแล้วเดี๋ยวเจอกันครับสวัสดีครับ